บอกกันก่อนว่ารถเก๋งในเครือเชฟโรเลตนะครับก็จะเริ่มล้มหายตายจากไปในแต่ละรุ่น แต่ก็ยังมีบางรุ่นนะครับที่ยังคงทำตลาดต่อไป ล่าสุด Aveo นะครับก็ได้ model change ในประเทศเม็กซิโก มาดูกันว่าหน้าตาคร่าวๆก่อนเปิดตัวจริงจะเป็นอย่างไร งานออกแบบภายนอกนะครับก็จะมาพร้อมกับความเหลี่ยมสันแบบจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าแบบ 2 ชั้นที่ตกแต่งโครเมียมรูปตัวยูพร้อมกับกันชนหน้าที่มีการตกแต่งโครเมียมด้วยเช่นกันพร้อมกับกรอบไฟตัดหมอกหน้าที่ไม่แน่ใจว่ายังใส่ไฟตัดหมอกให้อยู่หรือเปล่าด้านข้างนะครับก็ยังคงดีไซน์แบบอนุรักษ์นิยมนะครับมือจับประตูนะครับก็อยู่ตำแหน่งตามปกติแล้วนะครับจากเดิมที่ย้ายมือจับประตูด้านหลังไว้ที่ด้านบนเหมือนกับโซนิกและสปาร์คพร้อมกับล้ออลอยนะครับที่จะมีขนาดอยู่ที่ 15 นิ้ว ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายที่มีดีไซน์เรียบง่ายแล้วก็ดูสอดคล้องกันเป็นอย่างดีแต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นหลอด LED เหมือนกับรถรุ่นใหม่ๆหรือเปล่าพังนี้นะครับกันชนหลังก็จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูสปอร์ตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลายคนสงสัยว่าทำไมรถคันนี้ดูไม่เหมือนเชฟโรเลตเลยต้องบอกกันก่อนว่ารถคันนี้นะครับก็จะมาจากรถวูหลิงที่ชื่อว่าชิงฉีนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดบางอย่างที่ต่างกันตามสไตล์ของแต่ละยี่ห้อซึ่งรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้เร็วๆนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ